พี่อยากตามหาแม่มานานและ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงตัดสินใจส่งเรื่องมาหาเต้ย
ก็ตอนป่วยนะครับ
อ๋อ
ตอนป่วยบอกว่า เราก็คิดถึงเขาเนี่ย
จุดไหนที่มันทำให้เราแบบโอ๊ยป่วยแล้วอยากเจอแม่จังเลยว่ะอะไรเงี้ย
โอ้จะตายได้แล้ว เพราะโรคไตมันไม่หาย
ในวัย สี่สิบสาม ปีกับอาชีพรับเหมาก่อสร้าง มองผิวเผินแล้ว เขาอาจดูเป็นคนแข็งแรงเอาการเอางาน แต่ใครจะรู้ว่าเรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย ผู้ชายคนนี้ป่วยเป็นโรคไตมาแล้ว สาม ปี ต้องเที่ยวฟอกไตอาทิตย์ละสองครั้ง เพื่อยื้อชีวิตตัวเองเอาไว้ในฐานะเสาหลักครอบครัว ทุกครั้งที่ความทรมานเกิดขึ้นด้วยโรคที่เป็นอยู่ เขาก็กลัวว่ามันจะเป็นวินาทีสุดท้ายของชีวิตที่อาจไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าแม่ที่พลัดพราก นั่นจึงเป็นเหตุผลการมาที่นี่ของอีเต้ยอีจันครับ
ตอนนั้นนอนโรงพยาบาลก็เจาะท้องเจาะปอด ดูดน้ำออก
อืม ทรมานนะ
ทรมาน
พอมันรู้สึกว่ามันทรมานมากๆมันมันกลัวเหรอพี่กลัวจะไม่มีโอกาสได้เจอแม่หรือยังไง
ใช่ใช่กลัว ก็กลัว ถ้าเราเป็นอะไรไปเงี้ยเราไม่ไม่ได้เจอเขาเลยอะไรเงี้ย ตอนเรียนเราก็เห็นเพื่อนฝูงมีแม่มาอะไรเงี้ย เราก็คิด เราก็คิดถึงเขาเงี้ย
อืม
ที่ก็มีช่วงช่วงที่ ช่วงที่ติดคุกช่วงนั้น ก็
ติดคุก
ญาติมาเยี่ยมเงี้ยเราก็ไม่มีคนมาเยี่ยมเงี้ย
โอ้ แล้วทำไงอ่ะ
ก็ต้องอยู่ไปยันออกยันปล่อยก็มีนานๆพ่อจะไปสักที พ่อก็ไม่ค่อยมีตังค์เงี้ย
อืม ตอนนี้ป่วยเป็นอะไรครับ
เป็นโรคไต
เกิดจากอะไร
เกิดจากทานยาแก้ไขเส้นเกินขนาด แล้วอ่านฉลากผิดมันผิดที่เรา
อ๋อ
หมอให้กินก่อนนอนแล้วเรากินสามเวลาเลย
เออ
แล้วมันก็หายเลยนะ พอหายเราก็ทำไมขาขาบวม เราก็ไปปรึกษาหมอหมอก็เอ็กซเรย์ตรวจก็บอกว่าไตวาย
บวมขนาดไหน ถึง ถึงได้
ขาบวมนิ้วกดยุบเลย
เหรอ
ครับ
โอ้
แล้วก็ไปให้หมอตรวจหมอบอกต้องไปทำเส้นที่คอ ต้องฟอกด่วนฉุกเฉิน
โอ้โฮเป็นภาวะฉุกเฉินเลยใช่ไหม?
เพราะ ท้องผมบวมอย่างนี้เลยน้ำท่วมอ่ะ
เหรอ
ผมก็ไปเจาะปอดเจาะท้องเจาะทุกอาทิตย์แหละ แล้วก็ไปนอนมาแปดวันดูดน้ำวันละลิตรครึ่งออกจากปอด
โอ้โฮ
หมอยังว่าโอ้โหน่าไม่น่ารอดเลยน่าติดเชื้อ
อืม ป่วยหนักเลยสิ
หนักหนัก ใครๆก็ว่าไม่รอดหนัก
แต่ว่าถ้าไม่ได้ถามพี่หรือไม่ได้ ไม่ได้รู้ถึงขนาดว่าพี่ไปฟอกไตอะไร ก็ตอนเนี้ย ณ ตอนเนี้ยพี่ดูเหมือนคนปกติมากเลยนะ
ปกติ ใช่ คือเราอยู่ด้วยการฟอกไง คนอื่นก็จะฟอกกันวันเว้นวันผมอาทิตย์ละสองวัน
อาทิตย์ละสองวัน
เพราะผมต้องทำงานไง
แล้วทำงานก่อสร้างมาตลอด
ทำได้ทำได้หมดทำได้ทุกอย่าง
เหรอ
ครับ
แม้ แม้ว่าวันนี้จะป่วยเป็นไตอยู่เนี่ยนะ
ทำทำทำตลอดไม่เคยอู้แล้วก็เราเหมาเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ทำลูกน้องก็ทำทำด้วยกันหมด
แล้วมันไหวเหรอร่างกาย
ไหวครับ ทำทุกวันเด้อยกเว้นจันทร์กับพฤหัสแค่นั้น
อืม จันทร์กับพฤหัสนี่คืออ๋อทุกอาทิตย์ที่ต้องไปฟอกไตใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็มีบางวันหมอโรงพยาบาลนัดต่อยานัดตรวจเลือดก็นั่นก็ อีกว่าไปอีกเรื่อง
อืม
นัดสองที่บางที่ก็นัดสองเดือนบ้างทีก็ห้าเดือนบ้าง
ทำไมมันต้องสู้ขนาดนี้อะพี่
โหมันเพื่อครอบครัวนี่ เพื่อลูกนี่แหละ
ชะตาแกล้งฉันอ่อนล้าเหตุผ่านมาสุดใจฝืนโอ้อดีตช่างขมขื่น
ฟอกมานานหรือยังพี่
สามปีแล้วครับ
สามปีแล้ว อยู่อย่างเงี้ยนะ
อยู่อย่างนี้ ก็พอถ้าตอนที่ยังไม่ฟอกมันจะทรุดมันจะหาหมอเรื่อย
อ๋อ
เดี๋ยวน้ำท่วมพูดมานี่น้ำออกจมูกเลยนะตอนนั้นอะ
เหรอ
นั่งนี่ออกทะลักออกจากปอดนี่ น้ำนี่นองเลยต้องเปลี่ยนเสื้ออยู่เรื่อย
ผัวเมียไป
อันตรายที่สุดคือยาอย่าทานยามากอันตรายยาแก้ปวดยาอะไรอันตราย
แล้วพี่พลัดพรากกับแม่ได้ยังไง
พ่อเลย พ่อเขาเจ้าชู้
เจ้าชู้เหรอ
พ่อมีเมียเยอะพ่อผมจะเก็บลูกมาเลี้ยงหมดห้าคนไม่ไม่มีซ้ำกันเลย
ห้า ห้าคนห้าเมีย
ห้าเมีย
โอ้โห ตั้งแต่พี่อายุเท่าไหร่ที่แม่ที่แม่ไปอะครับ
ขวบเลยมั้ง
ขวบหนึ่ง
ไปแม่ที่พ่อเล่าให้ฟังไปตอนกลางคืนนี่แหละแล้วก็ทิ้งผมยังแบเบาะอยู่เลย
อืม เหรอ
อ่ายังแบเบาะรู้สึกว่าจะทิ้งเอาคนของไว้หมด ทิ้งตังไว้สองบาทได้มั้งถ้าที่พ่อเล่าให้ฟังนะ
สมัยนั้นน่ะนะ
สมัยนั้น แล้วก็มีวัน ผมจะไปโรงเรียนน่าจะอยู่จะไปเรียนปหนึ่งนี่แหละ
ครับ
ก็นั่งทานข้าวกันเป็นวงแล้วมันมีคนข้างบ้านเดินมาตาม ว่าแม่มาหา พ่อบอกไม่ให้ลงบ้าน
แล้วไอ้ตอนที่ปหนึ่งเนี่ยคืออยู่กับพ่ออยู่ใช่ไหม
อยู่กับแม่ใหญ่
อ๋อเหรอครับ ไม่ได้โตมากับคุณพ่อเหรอ
แม่
อ๋อ อยู่กับแม่ใหญ่ที่ไหน
ก็ที่อ่างทองครับ
อยู่ที่อ่างทอง อ๋อ อ้าว แล้วใครเป็นคนห้ามไม่ให้ลงบ้าน
วันนั้นพ่อเขามาไง
อ๋อ พ่อกลับมา
กลับมาแล้วมานั่งทานข้าวกันตอนเช้าเราจะไปโรงเรียน
อา
แล้วแม่มาหา คือเขาก็จะมาที่เขาพูดนะข้างบ้านบอกเขาก็จะมาเอาผมไปแหละ
แต่ก็
เหมือนว่าจะมาพาผมหนีพ่อไปแหละ
อืม อ๋อ
แต่ยังว่าพ่ออยู่นะ
พอดี
พอดี
อะไรมันจะประจวบเหมาะขนาดนั้นเนาะ
ไอเราอยากไปหาแม่วันนั้นอะเราลุกแล้วเขาพ่อมึงห้ามลงบ้านนะ
แล้วนาทีที่ชาวบ้านเขาวิ่งมาบอกว่า เอ้ยแม่เองมาหาอะไรเงี้ย
เราก็ลุกเราก็ดีใจแล้วก็อยากจะไปหาเขาเหมือนกัน
แต่โดนสั่งห้ามเลย
สั่งห้ามเลยแล้วหลังนั้นแม่ก็ไม่กล้ามาเยียบเลย
เหรอ
คนแถวนั้นก็ไม่เคยบอกว่าแม่มาหาแอบมาอะไรไม่มีเลย
แล้วได้ยินเสียงตะโกนแม่เรียกหาไหม
ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินเลยแล้วงอนแม่
ครับ
เอ้ยงอนพ่องอนย่าไหมที่เขาห้ามไม่ให้ลงไปหาแม่
เรายังไม่คิดตอนนั้นแล้วก็เดี๋ยวก็สักวันหนึ่งเขาก็ต้องมาเพราะเราก็คิดว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องแอบมาอีก
อ๋อยัง อ๋อแล้วแอบมาไหม
ใช่ไหมล่ะเพราะคนก็เคยมาแล้วก็ไม่เคยแอบแอบมา
ไม่เคยเลย รอไหม
ก็รอแล้วแต่พอมันผ่านไปปีสองปีมันก็คงเขาก็คงมีแฟนใหม่มีครอบครัวกันแล้ว
อืม
เพราะพ่อเขาก็เคยได้ข่าวนะว่าแม่เขามีครอบครัวใหม่อะไร เขาก็ต้องใช้ชีวิตของเขาไป
แล้ว แล้วหลังจาก เอ่อ วันนั้นน่ะ ใช้ชีวิตยังไง
ก็ ก็อยู่วัดมาเรื่อยแย่งทาน โดดโรงเรียนแย่งทานงานบวชงานศพไปเรื่อย
อ๋อ
ไปใช้ชีวิตเป็นเด็กวัดเลยเช้าออกบิณฑบาตอะไรเงี้ย
อืม
อยู่กับเพื่อน
มีบ้านอยู่กับแม่ใหญ่
อ่าแต่เราไม่ไม่กลับ ก็ไม่ไกลกันหรอกครับ
อ๋อ
เวลาวันพระทีแล้วก็เอาแกงไปให้แม่ใหญ่ เอาขนมให้แม่ใหญ่ก็
อืม เพราะอะไรถึงเลือกไปอยู่วัดอ่ะ
มันมีเพื่อนฝูงด้วยแล้วมันสนุกวัดอยู่สมัยนั้นสนุก
อ่า อืม
กลางคืนก็ออกเที่ยวออกดูหนังอะไรไปเรื่อย
หนังกลางแปลงอะไรเงี้ยนะ
สนุกตอนนั้น
เป็นเพราะที่
อยากจะย้อนไปตอนเด็กๆตอนนั้นละสนุก
ไม่ต้องคิดอะไรอะ
ไม่ต้องคิดอะไร
อืม แล้วณวันนี้เนี่ยที่พี่แบบเติบโตมา ด้วยตัวเองอะเนาะ
ของตัวเอง
ด้วยตัวเองก็ในระดับหนึ่งมองย้อนกลับไปเห็นตัวเองในวันนั้นกับสถานะที่เป็นเด็กกำพร้าไม่มีแม่อะไรเงี้ยครับ คิดยังไงบ้างเห็นตัวเองในวัยวัยเด็กตอนนั้น
ก็ผมก็ก็ก็ผมก็ภูมิใจที่ผมยังอยู่ยันได้ทุกวันเนี่ย
อืม
แล้วพอมาโตแล้วก็มาคิดเรายังเลี้ยงครอบครัวได้ ผมก็เลี้ยงลูกผมสองคน
และทีนี้เต้ยจะไปตามหาแม่ให้พี่ได้ยังไงล่ะ มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับแม่บ้าง
พ่อผมว่ารู้ดี
พ่อเล่าให้ฟังป่ะว่าแม่ชื่ออะไร
รู้ชื่อรู้หมดรู้บ้านโดยอยู่หลังไหน
แม่เฮ้อรู้บ้านเลยเหรอแล้วทำไมไม่ไปตามเองอะ
ครับ เขาไม่คือเขาไม่ไม่พาไป
แม่ชื่ออะไร
ชื่อนาครับชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อแม่นาชื่อจริง
ชื่อประเทืองโพสุวรรณ
ประเทืองโพสุวรรณ
โพสุวรรณครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
แต่ที่ในใบเกิดอะเขาลง ปีเดียวกับพ่อผม
คือ
หกสิบสี่หรือเท่าไหร่เนี่ยหกสิบห้าหรือมั้งตอนเนี้ย
มาเอาตอนนี้น่าจะหกสิบสี่หกสิบห้ารูปพรรณสันฐานแม่เป็นยังไง
ครับ เหมือนผมเลย
รู้ปะ
คนพวกไม่ใหญ่พ่อก็เหมือนผมนะ
บอกเหมือนพี่เลย
ในรูปเหมือนในรูปเนี่ย
มีรูปแม่ด้วยใช่ไหม
มีครับในรูปเนี่ยผมน่าจะอยู่ในท้อง รูปที่จะให้ดูเนี่ย
อ๋อแม่ท้องอยู่
แล้วมันเป็นงานศพ พ่อของพ่อเนี่ย
อ๋อ ศพปู่พี่
อืม ครับ
เป็นคน ที่ไหน
นครสวรรค์
นครสวรรค์
ชุมแสง
ชุมแสงนครสวรรค์ด้วย
บ้านอยู่หลังสถานีรถไฟเลย
เหรอ แล้วเรา
พ่อเขาเล่าให้ฟัง
เราก็ตะลอนไปทำงานหลายจังหวัดทำไมไม่
ไม่เคยไปย่านนั้นเลยที
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
เคยตามหาแม่ไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ไม่เอาเลยพอที่เกิดไปผมก็กลัวจำเจิมเราไม่ได้เราก็กลัวแพ้นั้น เราก็มันเพิ่งมานึกโอ้ทุกอย่างเราผ่านมาหมดแล้วเหลืออย่างเดียว เจอแม่นี่แหละ คุกก็แล้วทหารก็แล้วลำบากผ่านมาหมดแล้ว ผมก็คิดนี่แหละเหลืออย่างเดียวนี่แหละ
ฉากเดียว
ฉากเดียวของชีวิตนี่แหละ
คือ
อยากเจอแม่นี่แหละ
แล้วถ้าเขามายืนอยู่ตรงหน้าพี่นี่จะเกิดอะไรขึ้นคิดว่า
ก็ก็ต้องร้องกันละ
จะมีร้องไห้ใช่ไหม
มันซึ้งอ่ะมันแค่พูดแค่นี้ผมก็ซึ้งเลยนะ
โอ้ เหรอ
ทั้งๆที่เขาไม่เคยเลี้ยงผมอ่ะ
เออนั่นสิเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันมันออกมาจากข้างในเนี่ย มัน ไม่รู้เพราะเราไม่ได้ผูกพันกับเขา
อื
เราก็ไม่รู้นิสัยใจคอเขาเป็นไงด้วย
ม เออนั่นสิ เนาะ
เพราะผมก็คิดเหมือนกันอย่าถามเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่คิดจะตามหาผมอ่ะ
อืม ก็ไม่รู้ว่านาทีเผชิญหน้ากับแม่มันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ
ใช่
ฝากอะไรเต้ยไปบอกคุณแม่ก่อนไหมถ้าสมมุติว่ามันเจอจริงๆ
ก็อยากเจอ
แค่นั้นเลย
อยากเจอเขาแค่นั้น
หัวอกลูกผู้ชายที่พยายามต่อสู้กับโชคชะตาเพื่อปากท้องครอบครัวและความหวังว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก่อนจากโลกนี้ไปขอให้ได้พบหน้าแม่ผู้ให้กำเนิดตัวเองสักครั้ง การตามหาแม่ให้พี่ตั้มครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ รอติดตามและลุ้นเอาใจช่วยในตอนต่อไปนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้